น้ำมันอาร์แกนนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักของน้ำมันอาร์แกน ผมได้มีโอกาสมาที่ประเทศโมร็อกโกนะครับ ก็เป็นแหล่งผลิตเดียวนะครับ เพราะว่าต้นของเอ่อ อาร์แกนนั้น สามารถ ปลูกได้ที่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศโมร็อกโกเท่านั้นนะครับ ประเทศ อาหรับอื่นๆ ทางตอนเหนือของแอฟริกาไม่สามารถปลูกต้นนี้ได้นะครับ มีชื่อเสียงและมีประโยชน์จนกระทั่งได้สมญานามว่า เป็นทองคำเหลวนั่นเองนะครับ เพราะว่าทำไมถึงเราเรียกว่าเป็นทองคำเหลวนะครับ เพราะว่ามี มีประโยชน์หลายอย่างต่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ คนชาวเผ่าพื้นเมืองของประเทศโมร็อกโกนะครับ โมร็อกโกรู้จักกันมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ สามารถดูแล เส้นผม ดูแลสุขภาพผิว มีผล มีสิ่งที่มีประโยชน์ก็คือว่ามีเอ่อน้ำมัน มีส่วนผสมของวิตามินอีเยอะมากนะครับ ให้ความชุ่มชื้นกับผิว ป้องกันความแห้งกร้านนะครับ สามารถลดริ้วรอยด้วยนะครับ ต่อต้านอนุมูลอิสระ รักษาสิวด้วย แล้วก็บำรุงเส้นผมนะครับ ลดผมแห้งเสียและแตกปลาย ก็สามารถใช้น้ำมันตัวนี้คือสารพัดประโยชน์เกี่ยวกับความงามเลยนะครับ ดังนั้นเมื่อผมได้มีโอกาสได้มาเที่ยวที่โมร็อกโก ผมก็ได้เข้าไปซื้อ ผลิตภัณฑ์โมร็อกโกนะครับ ก็ไปดูมา เออ ผมไม่ทราบว่าตัวไหนดีที่สุด ก็ลักษณะก็คือคล้ายๆกันนะครับ แต่ราคาต่างกัน ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวผมก็แนะนำว่าที่ ประเทศนี้นะครับ ผมไปห้างสรรพสินค้าคาฟู ซึ่งเป็นห้างเชนของฝรั่งเศสนะครับ ก็ไปดูเลือกซื้อมา ก็เลือกซื้อตัวนี้มานะครับ ราคาอยู่ประมาณที่ เอ่อ สี่สิบ หรือ สี่ ยูโรนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ก็ราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้ซื้อที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อาร์เกนนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแบบเซรั่มใส่ผม แล้วก็อันนี้เป็นแบบน้ำมันนะครับ จริงๆแล้วตัวน้ำมันจะกลิ่น เหมือนน้ำมันประกอบอาหารนะครับ พอได้กลิ่นมาคือเวลามาทาหน้า ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบ กลิ่นหอม หรือคือเป็นกลิ่นธรรมชาติจริงๆมันจะ มันจะไม่ได้หอมมากนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นกลิ่น ธรรมชาติในภาษาฝรั่งเศสนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ลุยดักกองนะครับ ลุยดักกอง ก็ ทางประเทศโมร็อกโกเคยเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสมาก่อน หลายๆอย่างก็จะเขียนได้ด้วยภาษาฝรั่งเศสนะครับ ลุยดักกองนะครับ ผม ใช้ลองทาหน้าแล้วก็หน้าชุ่มชื้นดี แต่ว่าติดเรื่องกลิ่นนิดหน่อยว่า อืม กลิ่นมันเป็นเหมือนคล้ายๆ คือมันเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์จริงๆ กลิ่นเหมือนน้ำมันประกอบอาหาร ดังนั้นผมไปที่ร้านอีกหนึ่งร้านนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นลุยดักกองเหมือนกันนะครับ cosmetic นะครับ สำหรับ เอ่อ สำหรับสุขภาพและความงาม ผิวพรรณ เส้นผม อันนี้เป็น Eau Fleur d'Orange นะครับ ก็คือว่าเป็นกลิ่นของ ผิวส้มนั่นเองนะครับ ก็จะหอมมากนะครับ ใช้ได้ทั้งหน้านะครับ Visage Corps ก็คือร่างกาย แล้วก็ Cheveux ก็คือเส้นผมนะครับ Face Body and Hair ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ ตัวนี้กลิ่นหอมมาก มีกลิ่นให้เลือก มีกลิ่นมะลิ มีกลิ่นหลายๆอย่าง แต่ราคาจะสูงกว่า กลิ่นธรรมชาตินิดนึงนะครับ นี่เป็น กลิ่นธรรมชาติ แล้วก็ตัวนี้เป็นเซรั่ม กลิ่นธรรมชาติเหมือนกัน กลิ่นธรรมชาตินะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเคยได้ยินชื่อเสียงของน้ำมันตัวนี้น้ำมันอาร์แกนนะครับ มานานแล้วก็ลอง ใช้ดูแล้ววันนี้ได้มีโอกาสได้มาถึงแหล่งผลิตจริงๆนะครับ ก็ได้มาลอง ใช้แล้วก็จะซื้อกลับไปใช้เองด้วยนะครับ ราคาก็ ไม่แพงมากนะครับ แล้วนอกจากนี้ก็คือว่า เออ ตัวนี้นะครับ เป็น ลุยดักกองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้กลิ่นจะหอมมาก เป็นผลิตภัณฑ์ที่ ใช้สำหรับ รับประทานได้ เปิดมากลิ่นหอมมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ราคาค่อนข้างสูงกว่า ไอ้นี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น สังเกตตรงนี้นะครับ ลุย ดักกองเหมือนกันที่เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ กุลิแนร์นะครับ ก็คือว่า เออสามารถรับประทานได้นะครับ กลิ่นหอมมากแล้วเขาก็บอกว่ามีประโยชน์ต่อสุขภาพมากตอนตื่นเช้ามาให้รับประทานเลยหนึ่งช้อนเล็กๆนะครับ กลิ่นหอมมากน่าน่ารับประทานไม่เหมือนกับกลิ่นธรรมชาติที่ใช้ประกอบอาหารนะครับ ก็หวังว่าคง มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ที่สนใจ น้ำมันตัวนี้นะครับ ผมไม่ทราบว่าที่ บ้านเรามีใครนำมาขาย หรือว่ามีส่วนจริงๆจะมีส่วน ประกอบอยู่แล้วในเครื่องสำอางชั้นนำต่างๆ อย่าลองมองหา อย่าลืมมองหาคำนี้นะครับ อาร์เกนนะครับ ว่ามีส่วนผสมอยู่ในเครื่องสำอางหรือเปล่า อันนี้ผมก็มาทำคลิปให้ดูเกี่ยวกับว่าเออถ้าเรามาซื้อที่โมร็อกโกจริงๆหรือที่อื่นก็มีเพราะว่าเป็นสินค้าส่งออกแน่นอนนะครับ เป็นสิ่งที่เรารู้จักกันมา เออ นานแล้วนะครับ หลายๆประเทศก็ ชื่นชอบกันนะครับ เพราะว่ามีประโยชน์มากจริงๆนะครับ สมกับ ได้ชื่อว่าเป็น เออน้ำมันสีทองนะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงชอบกันนะครับ กับคุณประโยชน์แล้วก็รูปลักษณ์รูปแบบของน้ำมันอาร์แกนนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ